เห็ดเน่าก็เอามาเห็นหาแล้วนะ
ยังดีมัน
เต็มโคนี่ กู
จะใส่เห็ดแล้ว
นี่ลักษณะป่าครับ จะออกทึบๆหน่อย นี่ครับ เจอหน่อยอีก 2-3 ดอก นี่ก็มีครับ สวยเลยครับชุดนี้ 2 3 4 5 6 7 ดอกครับ นี่เป็นเห็ดแดงครับ แต่น่าจะออกนานแล้วครับ ออกนานแล้วมันเน่าไปแล้วครับ ลองหาใหม่ ตัวที่เพิ่งจะออกครับ นี่ครับ ดอกเริ่มเทิ่มเลยครับ ดอกเล็กก็มี แป๊บเดียวครึ่งถุงครับ มีอีกครับ เพียบเลยครับเห็ด นี่ครับ ตัวนี้ขามัน เน่าเกินไปแล้วครับ นี่ก็มีครับ ก็หาไม่ไกลครับใกล้ๆข้างทางนะครับในทางครับทางอยู่ตรงนี้ก็ ไม่รู้จัก ที่จากป่าก็จะหลงครับก็เลยหาแถวๆข้างทางครับ อันนี้เป็นที่ใหม่ครับไม่ใช่ที่เดิม เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่ก็มีอีก ดอกครับ มีอีกดอกเมื่อกี้มองไม่เห็น เอา กระเด็นนะครับตอนนี้ กระจายนะครับ อย่าแรงไปหน่อย มีรอย พวกกิ้งกือมันกินครับแต่ก็แข็งๆอยู่ก็ใช้ได้ครับ เยอะครับแถวนี้มันหามันเกลือก็ได้ครับ นี่ครับ อีกดอก เห็ดไข่เห็ดอะไรไม่ชอบออกแถวจอมปลวกครับต้อง เสาะหาแถวจอมปลวก เพราะว่าดินมัน เป็นเห็ด โอ้โหนี่เป็นเห็ดหูหนูครับ เห็ดหูหนูทั้งนั้น นี่ครับ แก่เกินไปหรือยัง นี่ครับ ใช่ทั้งหมดนะครับ จับกระจายกันเต็มนะครับ นี่ก็มี จะแก่เกินไปแล้วครับ ติดน้ำ นี่ก็อีกดอกนึง มันจะแก่เกินไปแล้วครับ เททั้งหมดครับ เป็นพืชไปหมดเลยครับ <coughs> นะครับเข้ามาก็ข้ามมาอีกฟากของทางก็ข้ามมาก็เจอ มันเป็นเห็ดเหมือนเดิมครับ นึ่งจิ้มน้ำพริก นี่ไม่ใช่ครับ อีกฝั่งนี้ดอกโตครับ ดอกโตมากเลย ดอกนี้น่าจะเน่าแล้วครับ ข้างทางนะครับริมทางนะครับ โอ้โห แก่เกินไปหรือเปล่า เอาพืชเลยครับ มันจะเลือกเอาเป็นบางดอกครับ อันนี้มันขาวมันนี่น่าจะเป็นสปอร์ครับปล่อยให้ นี่กินไปบ้าง กิ้งกือครับ ก็เห็ดนะครับ ดอกนี้สวยครับ แป๊บเดียวครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามา ผ่านมาตลอดอยู่เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> เขาบอกมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละครับ ขออนุญาตเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดใส่ถุงก่อน นะครับครึ่งถุง น่าจะเอาไปไม่เยอะครับ ก็ ทยอยมาเก็บเอานะ ไปเยอะก็กินไม่หมดครับ อีกหน่อยหิวก็ มาหาเก็บอีกนะครับ อยู่รวมกัน2ตัวนะครับ ตัว ไอตัวนี้มันเดินแล้วครับ เจอคนมันจะกลมมันจะ กลม นี่มันเดิน เยอะครับป่าอุดมสมบูรณ์มาก เห็ดครับเห็นเมื่อกี้ไม่เห็นครับ ดอก สวยแล้วครับดอกนี้ โอ้ยเป็นเชื้อราแล้วครับ เชื้อรากินไปแล้ว นี่เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับน่าจะเป็นเห็ดเบื่อเนาะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ กูว่าไข่ กูก็ว่าไข่ เฮ้ย
ก็ได้หมดเลย
เห็ดเน่าก็ไม่เห็นหาแล้วนะ
ยังดีมัน
เต็มโคนี่ กู
จะใส่เห็ดแล้ว
ก็นึกว่ามันหมูมีหมูออกไอ้นี่
เห็ดเหนียวหมูบอลเนาะ เอาหมาก่อนขอต้องให้ การลุงตบหัวกู
นี่นะ
พูดย้อนนะ